สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ตัวอักษรที่เป็นตัวอักษรพิเศษนะครับ นั่นก็คือตัวอักษรที่ไม่ใช่ A B C D ทั่วๆไปนะครับ สมมติว่าเราต้องการพิมพ์ตัวอักษรที่ไม่ใช่ A B C D พวกนี้ที่มันเป็นตัวอักษรพิเศษอย่างเช่นตัวอัลฟาแกมมาเบต้าพวกนั้นนะครับผมก็อาจจะหาได้จากวิธีการอื่นๆก็ได้ อย่างเช่นไปพิมพ์จาก Microsoft Word แล้วก็คัดลอกเป็นภาพนะครับ print screen เป็นภาพมาแล้วก็เอามาใส่ อันนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่ง แต่วิธีการนี้ก็คือเออสามารถพิมพ์ได้จากในโปรแกรม Sony Vegas Pro ได้โดยตรงนะครับ แต่ว่าถ้า Microsoft Word เขาก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Equation สามารถเขียนสมการทางคณิตศาสตร์สมการทางฟิสิกส์ทางอะไรได้ได้ง่ายนะครับ แต่ใน Sony Vegas Pro นั้นไม่สามารถที่จะไปเขียนในลักษณะเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ได้ดีเท่าไหร่ มันจะมีเศษส่วนมี square root มียกกำลังอะไรพวกนั้นคงจะมีตัวห้อยตัวยกตัวอะไรสารพัดนะครับ อันนึงคงน่าจะไปใช้พวก equation ในโปรแกรม Microsoft Word แล้วก็ print screen มาแล้วก็มามาทำเป็นลักษณะเป็นรูปภาพมาใส่ใน Vegas Pro ก็น่าจะจะดีกว่านะครับแต่วิธีการนี้ก็คือเอาตัวอักษรที่มันเป็นตัวพิเศษเนี่ยมาพิมพ์ในบรรทัดเดียวใน Sony Vegas Pro ก็พอทำได้นะครับนั่นก็คือเราสามารถหาโปรแกรมนั้นหาตัวอักษรนั้นได้จากตรงนี้นะครับก็คือไปที่ All Program นะครับ Start All Program แล้วก็ไปที่ Accessory นะครับ Start All Program แล้วก็ Accessory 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 อยู่นี่นะ แล้วก็ไปที่ System Tool System Tool นะฮะและ Character Map นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวอักษรที่แปลกๆแหวกแนวออกไปนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเอาฟอนต์ไหน สมมติว่าผมจะเอาตัวอักษรที่มันเป็นหน้าตาแปลกๆอันนี้เนาะ แล้วก็ select แล้วก็ copy แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ วาง paste ลงไป สังเกตได้ว่ามันจะฟอนต์มันจะเล็กนิดหนึ่งแล้วก็ปรับเป็นอะไรนะก็ว่าไปนะ เราจะได้ตัวอักษรอะไรเห็นไหมพิเศษอักษรแปลกๆอ่าอยากได้ตัวไหนก็ไปคัดลอกมานะครับ อยากได้ตัวอ่าตัวนี้อ่าคัดลอกมา ก็วางไปแค่นั้นเองนะครับ อ่าฮะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวอักษร ที่แปลกๆที่อยู่ใน ฟอนต์ที่เขาเขียนมานี่นะครับ วันนี้ก็นำมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ